สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ไม่ว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวท หรือว่าจะรับชมผ่านช่องทางของ Facebook ค่ะ Facebook กลุ่มนะคะ ร้านเกจิมหาเวท กลุ่มเครื่องรางมหาเวท หรือจะเป็นแฟนเพจนะคะ ของร้านเกจิมหาเวท ศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังเนาะ ก็สามารถไปกดนะคะ ติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กันได้ทุกช่องทางเลยสำหรับพี่ๆที่รับชมนะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube ช่องนี้เนาะ ช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กด subscribe นะคะ ติดตามช่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อ่า ก็เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้ระบบเขาจะได้แจ้งเตือนจะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะคะ สวยๆ พระเครื่องงามๆ อ่า เห็นไหม พระเครื่องสวยๆ ดีๆ งามๆ นะคะ กันได้แบบว่า ถูกอกถูกใจกันเลยทีเดียวนะ วันนี้ออกมาอัดหลังรถนะคะ นอกสถานที่หน่อยหน้าบ้านนี่แหละ เพราะว่าอากาศดีแล้วก็ อ่า มีเสียงนกเสียงกาชอบ มีกระดิ่งนะคะ วันนี้ลมพัด มีกระดิ่ง โมบายกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ก็สำหรับพี่ๆหลายท่านที่รอคลิปคุดนะ น้องปาต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าติดงานมาหลายวันมาก แล้วก็พาแม่ไปหาหมอคือติดอยู่โรงพยาบาลหลายวันนะคะ ไปทุกวันเลย วันนี้ไปโรงพยาบาลนี้อีกวันไปอีกโรงพยาบาลนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าต้องไปทำเรื่องหลายที่เลยนะคะ ก็ต้องขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะ เห็นหลายท่านเลยรอคลิปรอคลิปนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆที่ติดตามเนาะทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ โอ้ลมลมเย็นมากๆเลย เห็นเขาว่าจะหนาวกันอีกแล้ว ก็รักษาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น ซึ่งน้องปาก่อนหน้านี้เป็นอาทิตย์ น้องปาจะหายไปเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะ เพราะว่าแพ้ฝุ่น เวลาปาไปโรงงานแล้วปารู้สึกว่าเวลาปาเข้ากรุงเทพ หรือว่าอยู่ความจริงแค่ออกมาข้างนอกบ้านเนี่ย คือ ฝุ่น พี เอ็ม มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเจ็บป่วย มันไอ มันกระแอมกระไอ รู้สึกไม่สบายนะคะ นี่ นี่เสียงปาก็ยังไม่ดีขึ้นนะ ความจริง ความจริงก็ยังเหมือนกระแอมกระไอเป็นหวัดอยู่ มีน้ำมูกอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปงานอีกแล้ว <laughs> พอไปงานออกไปข้างนอกแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้หลังๆก็เลยเริ่มจากที่ว่าปกติเนี่ยใส่แมสที่ว่าเรากันโควิดกันเชื้อโรคนะคะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นใส่แมสที่ว่ากันฝุ่น พี เอ็ม ด้วยนะคะ ก็เป็นของ ของอะไรอะขององค์การเภสัชเขานั่นแหละ อ่า เป็นแมสขององค์การเภสัชเขา สำหรับข้างหน้านี้ที่แอบโชว์นี่ วันนี้เอาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ลูกค้าจองเยอะมากๆเลยเหมือนกันประมาณสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยองค์นะคะ ลูกค้าจองเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องปาก็ จะ จัดส่งให้ลูกค้านะคะแล้วก็แต่คิดว่าเหลืออยู่แล้วเพราะว่าน้องปาเอามาเผื่อพี่ๆใน YouTube อยู่แล้วเพราะว่าหลากหลายท่านลูกค้าเนี่ยชอบที่แบบว่าไม่อยากรอความจริงรุ่นนี้ก็รอมาประมาณโอ้หลายเดือนอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้งานล่าช้าไม่มีผู้สร้างคนไหนอยากจะให้งานของตัวเองออกล่าช้าแต่ทุกอย่างเขามีระบบระเบียบมีขั้นมีตอนเอ่อไหนจะเป็นงานที่ว่าล่าช้าจากเนื่องมาจากบล็อกชำรุดหรือการลงยาที่ผิดพลาดหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ทำให้ล่าช้าก็อย่างที่บอกค่ะไม่มีใครอยากจะให้งานของตัวเองออกมาล่าช้าแล้วก็ออกมาแล้วไม่สวยเพราะฉะนั้นงานสวยๆงานดีๆช่างทุกคนที่เป็นผู้สร้างก็จะรู้ว่าใครทำงานอะไรดีทำงานแบบไหนดีโรงงานนี้ดีอะไรโรงงานนี้ดีโรงงานนี้อันดับหนึ่งเขาก็ประดังกันเข้าไปทำเพราะฉะนั้นก็ต้องต่อคิวยาวกันเป็นหางว่าวนะคะโรงงานเขาก็อยากรับงานเอาไว้ได้ที่เยอะที่สุดนะคะอ่าเพราะฉะนั้น ไอตอนแรกก็บอกว่าทันหรอกสักพักหนึ่งคือมันคิวมันเยอะมากๆมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆนะคะก็เลยทำให้อย่างน้อยต่ำๆก็ต้องมีเกือบหกเดือนแหละนะอ่ะโอเคก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าจองแล้วรบกวนรอนะคะเพราะว่าอย่างของน้องปาเนี่ยมีกรณีเยอะมากๆเลยกับที่ลูกค้ามาขอคืนเงินเพราะว่าไม่รอนะคะซึ่งน้องปาก็คืนของหัวสายหรือคืนของผู้สร้างเขาไม่ได้ของวัดไม่ได้นะคะเพราะว่าโอนเงินไปให้เขาแล้วนะคะลูกค้าพวกนั้นก็จะติดแบ็คลิสต์ไปมาจองพระอีกน้องปาก็จะไม่ให้จองนะคะในร้านนะคะเพราะถือว่าโอเคคุณคุณไม่รออ่ะอ่าเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของของศูนย์จองเนาะเพราะว่าไม่ใช่เป็นคนสร้างอ่านะคะแล้วผู้สร้างไม่ได้ยกเลิกวัดไม่ได้แจ้งประกาศรุ่นนั้นยกเลิกเขายังทำอยู่แต่แค่ว่าเขามีคิวมีคิวมีการทำต่อต่อคิวกันมันเลยทำให้ล่าช้าถ้าเขาประกาศยกเลิกจัดสร้างโอเคศูนย์จองรับผิดชอบโดยการรอหรือไม่ก็คืนเงินให้กับลูกค้าก่อนนะคะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะถ้าเขาไม่ไม่ไม่ได้ยกเลิกศูนย์จองเออไม่ได้ยกเลิกจัดสร้างปาไม่สามารถคืนงานเขาได้เบิกมาแล้วต้องรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้น ลูกค้าไปให้คืนค่ะแต่ ก็ลูกค้าก็ติดแบ็คลิสต์ไปเลยค่ะแล้วก็จะลงชื่อของลูกค้านะคะในกลุ่มที่เป็นหัวสายกลุ่มที่เป็นศูนย์จองเพราะว่าเขาจะมีกลุ่มของเขาอยู่แล้วว่าแบ็คลิสต์อ่าลูกค้าที่จองพระแล้วเงียบไม่จ่ายเงินจองแล้วไม่จ่ายหรือจองแล้วคือมีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไปอยู่ในแบ็คลิสต์นั้นนะคะอ่ะโอเค สำหรับวันนี้อีกหนึ่งรุ่นนะคะที่หลายๆคนรอ ก็ออกมาสวยงามมากๆ เพราะว่าก็ถือว่าช่างแกะบล็อกแล้วก็โรงงานที่ปั๊มเนี่ยเป็นมือหนึ่งมือต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเสมาเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะคะน้องปามียอดทั้งหมดสี่ร้อยองค์นี่เลย ตามนี้น้องปานับครบถ้วนเรียบร้อยหมดแล้วค่ะแล้วก็มีเนี่ยอ่ะอย่างอันเนี้ยไม่ได้แกะตอนแรกแกะแค่อันนี้จะให้ลูกค้าดูตัวอย่าง นะคะว่าประมาณนี้แต่ทีเนี้ยสององค์เนี้ย เนี่ยนะ เขาหลุดออกมาเองเนี่ยหลุดจากซองซีลอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ฉีกนะน้องปาไม่ได้ฉีกเพราะว่าเขาหลุดมาเองค่ะเนี่ยเหมือนกับเขาซีลความร้อนไม่ถึงค่ะน้องปาเป็นบ่อยเพราะน้องปาซีลพระนะคะซีลงานของน้องปาเองเนี่ยแต่หลังๆเนี่ยคือไม่ได้ใช้แล้วค่ะซองซีลนี้นะคะเพราะว่าเป็นเหมือนกล่องทึบๆอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ซองเป็นฟิล์มหดไปนะคะเนี่ยเขาหลุดออกมา หลุดออกมาเอง ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรหลุดออกมาสององค์นะคะรูปลักษณะหน้าตาของเหรียญเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านอ่ะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> ขอโทษที <laughs> เห็นไหมพอเนี่ยน้องปาออกมาอยู่ข้างนอก ออกมาอยู่ได้แค่ประมาณเนี่ยอัดคลิปนะคะประมาณสักยังไม่ถึงสิบนาทีเลยค่ะน้องปาเริ่มจามละ เพราะว่าฝุ่นที่สายไหมเยอะอยู่อืมแต่ก็อยากจะออกเนี่ยรับลมเนาะ อืมอ่ะนี่ค่ะ นี่เลยด้านหลังประมาณนี้เป็นเหรียญเลื่อนนะคะเศรษฐีหมื่นล้านนะคะตามนี้เลยนี่เหรียญเลื่อนเสมานะคะเหรียญเสมาเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้านนะคะนี่ นี่น้องปลาแกะออกมาก็ได้ลงยาขาวอย่างนี้นะคะไม่ได้คุยพื้นก็สวยงามเพราะว่ายิ่งถ้าคุยพื้นนะคะก็จะยิ่งช้าแล้วมีพื้นที่ในการคุยน้อยมีก็นิดนึงกระจึงนึงอย่างเงี้ยคืออย่าคุยเลยดีกว่านะคะมันดูไม่สวย นี่ อันนี้นะคะแกะออกมาเหรียญก็ประมาณนี้พี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อน้องปาไปได้เลยนะคะเพราะว่า อ่า รับรองว่ามีเหลือแน่นอนเพราะน้องปาเอามาเผื่อนะคะพี่ๆที่อยู่ทางช่องของ YouTube ด้วยที่ติดตามเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลย อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาแดงนี่ ด้านหลังก็เป็นพัดยศนะคะ นี่ เหมือนกันทั้งหมดนี้นะคะแล้วก็ในหนึ่งลังเนี่ยเขาจะแถมอย่างเงี้ยหกองค์ นะคะหนึ่งลังเนี่ยจะมีของแถมนะคะนี่เลยตามนี้เลย เนี่ยทุกหนึ่งลังนะคะน้องปามียอดสี่ลัง สี่ร้อยองค์นะคะหนึ่งลังเท่ากับหนึ่งร้อยองค์ อ่ะโอเคเนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ หลวงพ่อพัฒน์ทางร้านเหลือเยอะมากๆเลยยังพอมีเกือบทุกรุ่นอะมีมีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะประมาณเป็นร้อยรุ่นแล้วล่ะนี่ เห็นไหมสวยนะคะ สวยอยู่ เป็นเหรียญเลื่อนนะคะ พี่ๆไหนที่ชอบนะคะ เก็บคอลเลกชันของเสมานะคะ จัดได้เลยค่ะ มีรุ่นละนิดรุ่นละหน่อยก็เอาแล้วแต่ที่เราไหวเนาะ มีหลายท่านก็จะบอกว่าเออทำไมเยอะจังออกมา ก็แล้วแต่เลยค่ะ ชอบรุ่นไหนนะคะ จองรุ่นนั้นเช่ารุ่นนั้นนะคะ เอาที่เรารักและศรัทธานะคะ เอ่อ เอาที่เรารักและชอบนะคะ นี่หลวงพ่อบารมีเยอะค่ะ ก็เรื่องปกติค่ะ อืม ก็มีหลากหลายรุ่น แต่ก็อ่ะลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่พอหรอกค่ะ ไม่พอกับลูกศิษย์ลูกหา อ่ะโอเคค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ นี่เสมาเลื่อนเศรษฐีหมื่นล้าน ก็ท่านไหนสนใจติดต่อน้องปาได้เลย อ่ะโอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ส่วนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ